วิชาอินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ Internet in Business ตอนนี้ ก็จะเป็น หน่วยที่ 3 จะเป็นเรื่องของการขายสินค้าบนอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกว่า E-Commerce การขายสินค้าบนอินเทอร์เน็ตในยุคแรกๆ จะเป็นระบบที่เรียกว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ที่เป็นในรูปแบบของการใช้เว็บไซต์ที่มีระบบการบริหารจัดการในการซื้อขายสินค้าหรือบริการโดยเฉพาะ และจะมีเฉพาะเว็บไซต์ที่มีขนาดใหญ่เท่านั้น เช่น เว็บไซต์ Amazon eBay ตลาด และการใช้ติดป้ายโฆษณาบนเว็บไซต์ต่างๆ เว็บไซต์ที่ทำธุรกิจ E-Commerce จะเป็นในลักษณะของผู้บริโภคกับองค์กรธุรกิจ หรือองค์กรธุรกิจกับองค์กรธุรกิจด้วยกันเสียมากกว่า และเว็บไซต์ที่ทำธุรกิจจะมีการทำระบบที่เรียกว่าครบวงจร พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ Electronic Commerce หรือเรียกพาณิชยกรรมออนไลน์ หมายถึงการทำธุรกรรมผ่านสื่อ อิเล็กทรอนิกส์ ในทุกช่องทางที่เป็น อิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่อินเทอร์เน็ตและระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สามารถกระทำผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ การโอนเงินอิเล็กทรอนิกส์ การจัดการห่วงโซ่อุปทานการโฆษณาในอินเทอร์เน็ตแม้กระทั่งการซื้อขายออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรและลดบทบาทความสำคัญขององค์ประกอบทางธุรกิจลง วัตถุประสงค์ของธุรกิจ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ 1. เพื่อเพิ่มช่องทางในการทำการตลาด และขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าหรือบริการให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะลูกค้าในต่างประเทศ เพราะว่า ในโลกอินเทอร์เน็ตสามารถขายสินค้าได้ทั่วโลก 2. เป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าหรือบริการให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น 3. เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภค โดยไม่ต้องเสียเวลาหรือเดินทางมาซื้อสินค้าหรือบริการด้วยตนเอง เพราะสามารถที่จะดำเนินกิจการได้ตลอด 24 ชั่วโมง ข้อดีของ E-Commerce 1. สามารถดำเนินการได้ 24 ชั่วโมง 2. ดำเนินการค้าอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว 3. สามารถประชาสัมพันธ์สินค้าหรือบริการได้ทั่วโลก โดยใช้งบประมาณลงทุนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ลดปัญหาในการเดินทาง ข้อเสียของ E-Commerce ก็มีเหมือนกัน คือผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต เพราะเป็นการสื่อสารออนไลน์นะ 2. ประเทศของผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องมีกฎหมายรองรับอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเดี๋ยวเกิดการ โกงการส่งสินค้าไม่มีคุณภาพผิดสเปคต้องมีกฎหมาย 3. จะต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้โดยเฉพาะเรื่องของระบบการชำระเงินการใช้บัตรเครดิต 4. สินค้าที่แสดงบนอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริง <coughs> อันนี้ก็ ที่เป็นข่าวพบกันแทบจะทุกวันนะเรื่องไม่ตรงปกนี่แหละนะครับ ประโยชน์ของการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ประโยชน์ของการพาณิชย์ อิเล็กทรอนิกส์นั้นก็คืออาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่การทำธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีประโยชน์ในหลายๆด้าน ทั้งผู้บริโภคผู้ผลิตและก็ผู้จัดจำหน่าย ต่อผู้บริโภคประโยชน์ต่อผู้บริโภคมีอะไรบ้างได้รับความสะดวกรวดเร็ว มีช่องทางในการเลือกสินค้าและบริการมากขึ้น มีสินค้าให้เลือกมากขึ้นทำให้ราคาสินค้าหรือบริการถูกลงเพราะไม่ต้องผ่านคนกลาง สามารถใช้ข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบราคาและคุณภาพก่อนการตัดสินใจซื้อเห็นไหมสินค้าชิ้นหนึ่งสินค้ายี่ห้อหนึ่ง มีหลายเว็บไซต์ที่เสนอขายแล้วก็สามารถที่จะเทียบราคาได้ <coughs> ส่วนผู้ผลิตล่ะผู้ผลิตก็มีได้รับประโยชน์ด้วยกันคือสามารถเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายได้มากขึ้น สามารถขยายตลาดใหม่ได้มากขึ้นสร้างความสัมพันธ์กับผู้บริโภคได้มากขึ้นลดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บเอกสารเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเพราะรู้ข้อมูลความต้องการของผู้บริโภค <coughs> ส่วนผู้จัดจำหน่าย ผู้ที่รับสินค้ามาจำหน่ายต่อ นะ ก็คือจะเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานและการขาย สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วโลกเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นเปิดการจำหน่ายได้24ชั่วโมงลดต้นทุนและเวลาสร้างความเท่าเทียมกัน ลดค่าใช้จ่ายในการเป็นสินค้าจัดเก็บโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าได้กว้างขวางขึ้นทำการตลาด และบริการ กับลูกค้าเป็นรายบุคคลได้ ที่มาดูประเภทของ E-Commerce นะก็บาง ที่อาจจะบอกว่ามี3บางที่มี4บางที่ก็บอกมี5ในที่นี้ก็เลยครอบคลุมให้หมดเลยว่ามี5อย่าง ก็คือ B2C Business to Consumer ก็คือผู้ประกอบการกับผู้บริโภค B2B Business to Business ก็คือผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการ C2C Customer to Customer ก็คือระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภคด้วยกัน B2G ผู้ประกอบการกับภาครัฐนะ Business to Government แล้วก็ G2C ก็คือภาครัฐกับประชาชน ก็คือ Government to Customer ก็คือภาครัฐกับผู้บริโภคนั่นเอง โครงสร้างของธุรกิจ E-Commerce โครงสร้างของธุรกิจ E-Commerce เนี่ยจะประกอบด้วย 3 ส่วนก็คือกิจกรรมส่วนหน้านะ Front Office ก็คือเป็นกิจกรรมที่พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง นะในส่วนของการซื้อขายหรือส่วนที่ติดต่อกับลูกค้าโดยตรง ลูกค้าในที่นี้อาจจะหมายถึงผู้บริโภคผู้นำเข้าหรือองค์กรธุรกิจ โครงสร้างที่ 2 ก็คือกิจกรรมส่วนหลัง Intra Back Office อันนี้คือกิจกรรมธุรกิจที่เกิดต่อเนื่องจากส่วนแรกก็คือส่วนหน้านะเพื่อนำข้อมูลจากการสั่งซื้อของลูกค้ามาประมวลผลภายในองค์กรได้แก่การตรวจสอบสินค้าคงคลังการเบิกสินค้าการสั่งบรรจุหีบห่อการสั่งผลิต การออกใบเสร็จรับเงินการบันทึกบัญชีและรวมถึงการส่งมอบสินค้านี่คือกิจกรรมส่วนหลัง โครงสร้างอันที่ 3 ก็คือกิจกรรมกับองค์กรภายนอก Extra Back Office อันนี้ก็หมายถึงกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากกิจกรรมส่วนหลังคือไล่ลำดับมานะส่วนหน้าเสร็จส่วนหลังรับมาแล้วมาส่วนที่ 3 เพื่อทำกิจกรรมทางธุรกิจติดต่อกับองค์กรภายนอกเช่นผู้ขายวัตถุดิบบริษัทขนส่งและธนาคาร ท่านนี้โดยการติดต่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีระบบเครือข่ายสาธารณะหรือระบบเครือข่ายเฉพาะกลุ่มซึ่งมีความปลอดภัยมากกว่าก็ได้ ประเภทของสินค้าและบริการ ใน E-Commerce ก็ 1 สินค้าที่จับต้องได้ เช่นหนังสือดอกไม้รองเท้าเสื้อผ้าอย่างนี้เป็นต้น เมื่อลูกค้าทำการเลือกซื้อสินค้าแล้วผู้ขายจะต้องทำการส่งสินค้าผ่านช่องทางการขนส่งเพื่อให้สินค้านั้นๆไปให้ถึงมือลูกค้า ประเภทที่ 2 สินค้าที่จับต้องไม่ได้ หรือสินค้าดิจิตอลก็เช่นเรื่องเพลง ภาพยนตร์รูปภาพหรือโปรแกรม นะ 3 บริการ ก็คือการให้บริการรูปแบบต่างๆเช่นบริการลงประกาศรูปภาพหรือบริการค้นหาข้อมูลสินค้าบริการลงโฆษณา <coughs> อย่างนี้เป็นต้น ประเภทของเว็บไซต์ E-Commerce นะเพราะว่าการทำ E-Commerce ต้องทำบนธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตหรือการใช้เว็บไซต์ ก็จะมีหลายแบบด้วยกันเช่นอันที่ 1 ประเภทการซื้อขาย นะ e-classify ก็เช่นไทย Second Hand สินค้าขายมือสองนี่นะฮะ เว็บไซต์แคตตาล็อกสินค้าออนไลน์นะ นี่ของ KTP Accessory อันที่ 3 ร้านค้าออนไลน์เช่นตลาด .com 4 เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการประมูลสินค้า Auction ก็คือเช่นยกตัวอย่างเช่นของกรมธนารักษ์แล้วก็จะมีอีก ประมูลขายรถยนต์ประมูลขายเฟอร์นิเจอร์ประมูลขายบ้านนี่เป็นต้นมีหลายแบบ 5. ตลาดกลางอิเล็กทรอนิกส์ e-market นะเช่น Lazada หรือ เว็บไซต์ของ Shopee เป็นตลาดกลาง E-commerce ก็คือ ผู้ซื้อเข้าไปซื้อสินค้าในเว็บไซต์ ผู้ขายก็ไปลงสินค้าในเว็บไซต์ เรียกว่าตลาดกลางหรือ e-marketplace นะ อีกอันหนึ่งก็ Singo อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแฟชั่น อันที่ 6 การค้าผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ เช่น Marketplace ของ Facebook ขั้นตอนการทำธุรกรรม e-commerce 1. หาข้อมูลหรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การทำธุรกรรมนะ การ ทำคำสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นระบบตะกร้าสินค้า ระบบกรอกข้อมูล ลงแบบฟอร์ม การสั่งซื้อผ่านอีเมล สั่งซื้อผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ การชำระเงินนะระบบการชำระเงินจะต้องทำไงชำระด้วยบัตรเครดิตนะเช็คอิเล็กทรอนิกส์ชำระ ผ่าน PayPal หรือ PayBy หรือชำระ ปลายทาง โอนเงินหรือชำระที่ไปรษณีย์เป็นต้น อันที่ 5 การจัดส่งสินค้า การจัดส่งสินค้าจะทำอย่างไร จะส่งผ่านไปรษณีย์ไทย นะหรือว่าจะส่งผ่าน Kerry Flash หรือ ขนส่งต่างๆของเอกชน อันนี้ตัวอย่างการชำระผ่านการสแกนด้วย QR code เห็นไหมการจัดส่งสินค้าโดยไปรษณีย์ เคอรี่หรือ แฟลช อันนี้ก็คือ ระบบ การบริหารจัดการของ e-commerce หรือ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นหน่วยที่ 3 ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ 4 นะครับ สวัสดีครับ